สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ ก็จะชวนพี่น้อง FC มาพูดคุยในเรื่องราวของกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ซึ่งถูกจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นที่ ประเทศกัมพูชาหรือว่า ประเทศเขมรเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับแต่ยังไม่ทันที่ จะถึง เวลาแข่งขันในกีฬาซีเกมนะครับก็มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับเป็นกระแสข่าวดังทุกวันนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่ก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านบอกว่าให้ พี่นนท์หยิบยกเรื่องราวเหตุการณ์ของกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 มาพูดมาเล่าเหมือนช่องอื่นๆบ้างว่าอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับทางขุนกระเพราเรื่องเล่าจากนักรบเขาก็บอกว่าช่วงนี้มันเป็นกระแส ผมก็เลยถามน้องๆบอกว่าเฮ้ยกระแสยังไงบอกว่าโอ้ยช่วงนี้ เรื่องกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ซึ่งถูกจัดขึ้นในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันดังมากพี่ไปอยู่ไหนมาโดยเฉพาะเรื่องของ มวยไทยซึ่งเขมรเขาอ้างว่าที่มาของมวยไทยก็ได้มาจากประเทศกัมพูชามาจากประเทศกัมพูเขมรว่าอย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่ามวยกุนขแมร์บอกว่าอย่างนั้น ตายเลยพี่น้องนะครับมันเหมือนว่าผมไปหลบอยู่ในซอกในมุมไหนก็ไม่รู้นะครับก็ไม่ค่อยได้ติดตามข้อมูลรู้แต่ว่ามันเกิดข้อขัดแย้งนะครับจนทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยในสื่อโซเชียลจำนวนมากนะครับออกมาโจมตีเขมรอย่างหนักนะครับโจมตีแบบไหนโจมตีอย่างไรนะครับก็โจมตีนะครับเพราะว่า กัมพูชาเนี่ยเขาทำไม่ถูกในหลายเรื่อง เขาพยายามจะเคลมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของโขน อีกหลายเรื่องพี่น้องที่เขาพยายามที่จะบอกว่ามันเป็นของเขานะที่มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวยเรื่องโขนเรื่องวัฒนธรรมต่างๆเขามีที่มาเขามีหลักฐานมีพยานอ้างอิงให้กับสังคมโลกได้รับรู้ได้บอกว่าอย่างนั้นนะครับมันจริงหรือไม่จริงนะครับพี่น้อง FC ของผมนี่แหละนะครับจะเป็นผู้ที่ มาชี้นะครับก็อยากให้ฝากข้อคอมเมนต์ความเป็นมาความเป็นไป ในเรื่องของมวยเขมรมวยเขมรหรือว่ากุนขแมร์นะครับมวยไทยนะครับโขนไทยวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็มีปัญหาเยอะแยะนะครับแต่เท่าที่ผมไปค้นคว้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยเรื่องของโขน เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่แถบอีสานใต้ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอย่างเงี้ยนะครับก็ไปค้นคว้าก็พยายาม ไปฟังจากผู้รู้ไปค้นคว้าจากหลักฐานจากเอกสารที่เขาอ้างอิงไว้นะครับก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้พูดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโขนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมประเพณีนะครับมันมีมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดมันมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของผมนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนคนกัมพูชาเนี่ยนะครับ อย่ามาอ้างอิงอย่านำมากล่าวอ้างว่ามันเป็นของตนเองนะครับคืออย่าให้ผมได้พูดเยอะนะครับเพราะว่าผมไปคุกคีอยู่บริเวณตะเข็บชายแดน ไทยกัมพูชานานมากนะครับเริ่มตั้งแต่ คลองหาด อำเภออรัญญประเทศอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยผมไปคุกคีนะครับไปล้มลุกบุกบั่นประจันบานไปเห็นความเป็นมาเป็นไปไปเห็นนิสัยใจคอเห็นพฤติกรรมของพวกท่านค่อนข้างเยอะนะครับ ทหารไทยหันหลังให้ท่านไม่ได้นะครับหันหลังให้ท่านเมื่อไรเนี่ยทหารไทยเนี่ยเสร็จแน่นอนนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับในช่วงที่บ้านของท่านบ้านแตกสลายขาด ประชาชนต้องหอบลูกจูงหลานหลบลี้หนีภัยเข้ามาในอย่าลืม บุญคุณของประเทศไทยอย่าลืมคุณข้าวคุณน้ำของประเทศไทยนะครับที่ท่านได้ดื่มได้กินได้ อาศัยผืนแผ่นดินไทยเป็นที่พักพิงเป็นที่ซุกหัวนอนเนี่ยท่านอย่าลืม นะครับแล้ว วกกลับมาในเรื่องของกีฬาซีเกมนะครับก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ไปค้นคว้าเรื่องราวนะครับกีฬาซีเกม ถูกจัดขึ้นในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับคือจัดมาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงปีพ.ศ. 2506 หรือปี 1963 เป็นกีฬาซีเกมครั้งที่ 3 แต่มันไม่สามารถจัดกีฬาซีเกมครั้งที่ 3 ขึ้นในกัมพูชาหรือในประเทศเขมรได้ นะครับตรงนี้ น้องๆเยาวชนคนรุ่นหลังในประเทศกัมพูชาเนี่ยประชาชนคนรุ่นหลังในกัมพูชาเนี่ยเคยได้เรียนรู้เคยได้รู้ประวัติความเป็นมาบ้างไหม การละครั้งนั้นนะครับเขาได้มีมติให้จัดซีเกมครั้งที่ 3 ขึ้นในประเทศกัมพูชาแต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดได้เพราะช่วงนั้นคนในพื้นที่ของกัมพูชาเนี่ยเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของการทหารเกิดการ แย่งช่วงชิงอำนาจกันในช่วงนั้นจนทำให้ไม่สามารถจัดกีฬาซีเกมครั้งที่3ในประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรได้ต้องไปจัดที่ ประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านของไทย นะครับเรื่องนี้อยากให้พี่น้อง FC ของผมไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารที่ว่าจริงหรือไม่ การละครั้งนั้นการจัดก็มีปัญหาเหมือนเช่นครั้งนี้นะครับการเวลาแม้ว่ามันจะล่วงเลยมา ผมว่า ประมาณ 61-62 ปีเห็นจะได้ นะครับแต่ว่า ทำไม มันก็ วนกลับมาที่เดิมวกกลับมาที่เดิมเลยพี่น้องคือปัญหาเยอะแยะนะครับไปว่ากล่าวให้ร้ายประเทศเพื่อนบ้านประเทศ ข้างบ้าน นะครับไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาพยายามจะให้ประเทศของตนเองนี้มีบทบาทใหญ่โต เรื่องนี้ผมต้องขอพูดนะครับก็ต้องขออภัยผู้ใหญ่พี่น้อง ทหารตำรวจ ข้าราชการในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนนะครับก็อยากจะเขาเรียกว่าเล่าให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในเมืองได้ฟังนะครับถึงแม้ว่าพวกท่านกำลัง เขาเรียกว่า สานต่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา แต่ ในสื่อโซเชียลกลางเมืองในเมืองหลวงในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศตอนนี้เขายำใหญ่ประเทศเขมรนะครับจริงๆแล้วในความรู้สึกส่วนตัวของผมผมก็เห็นสมควรเห็นด้วยนะครับเพราะว่าข้อมูลทางข่าวสารที่ออกมาจากสื่อโซเชียลของประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับมีทั้งแขวะมีทั้งว่ากล่าวให้ร้ายมีทั้ง ชวนชกต่อยชวนตีนะครับเถียงข้างๆคูๆตลอดนะครับทั้งในเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่ามันก็ ผ่านล่วงเลยมาแล้วนะครับ ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าอยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ฟังกันในช่วงที่ผมประจำการอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยพี่น้อง ทหารของกัมพูชาเนี่ยจะว่าเขาหัวดีหรือว่าเขาขี้โกงแล้วแต่พี่น้อง FC ของผมจะคิดนะครับตามตะเข็บชายแดนไทยให้เริ่มตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย หน้าแนวรบเนี่ย เขาไม่ได้มีกองกำลังของทหารแต่เขามีกองกำลังของประชาชน เขาเอาประชาชนของเขา ที่ทุกข์ยากที่ลำบากที่อัตคัดขัดสนเนี่ยไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนส่วนเขาถอนกำลังมาถอยมาอยู่ข้างหลังจากนั้นเขาก็ผลักมวลชนของเขาเนี่ยขยับเข้ามาขยับเข้ามาตามตะเข็บชายแดนไทย ทหารไทยลาดตระเวนไปก็ไม่จ้าเอก็ไม่เจอประชาชนคนของกัมพูชา จะใช้กำลังก็ไม่ได้ใช้อาวุธก็ไม่ได้ พอเราใช้กำลังใช้อาวุธเข้าปฏิบัติการ ทหารเขมรหรือว่ารัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยเขาก็บอกว่า ทหารไทยทำร้ายประชาชนคนเขมรเนี่ยมันเป็นแบบนี้พี่น้องหันกลับมาทางประเทศไทยของเราประเทศไทยของเราเนี่ยเอาทหารหรือว่าเอาอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยไปประจำการตามตะเข็บชายแดนดูแลแนวชายแดนดูแลพรมแดนที่เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชาเริ่มจาก ชายแดนด้านจันทบุรีตราด ขึ้นมาที่ จังหวัดสระแก้วในปัจจุบันกิ่งอำเภอคลองหาดอำเภอตาพระยาอำเภออรัญนะครับขึ้นมาที่ อำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายขึ้นมาที่พนมดงรักของจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นไปที่กาบเชิงขึ้นไปที่ช่องจอมไปทางด้านนั้นต่อเนื่องไปทาง ปราสาทเขาพระวิหารไปทางช่องอานม้านะครับเนิน500เนิน408ช่องบกเนิน300เนิน477ออกไปทางอำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี นะครับทางเขมรเนี่ยเขาใช้มวลชนใช้ประชาชนของเขานี่ขับเคลื่อนเข้ามาถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมเป็นเรื่องจริง หลายวันก่อนก็มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น ในพื้นที่ทางด้านอำเภอตาพระยาบ้าน ป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรีหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันเนี่ยก็มีประชาชนคนเขมรขยับเข้ามาขยับทีละนิดขยับทีละหน่อยทหารของเขาก็มาบอกพี่น้องประชาชนคนไทยตรงนี้ผืนแผ่นดินกัมพูชานะให้ถอนกำลังให้ถอยออกไปอย่ามาทำไร่ไถนาในพื้นที่ของ กัมพูชาบอกว่ายังบันไลเลยนะครับจากนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่ก็พากันเข้าไปประท้วงพากัน นำป้ายต่างๆเนี่ยไปปิดกั้นไว้ทำให้สื่อมวลชนได้รู้เรื่องราวจากนั้นก็มีทหารพรานในพื้นที่กองทัพภาคหนึ่งเข้ามาเคลียร์ปัญหานะครับหลายครั้งหลายหนที่เขาพยายามลุกบุกเข้ามาในประเทศไทยนะครับผมก็อยากให้พี่น้อง ทหารของเราโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ระดับผู้บัญชาการ การกองกำลังนะครับหรือว่าแม่ทัพภาคเนี่ยไม่ว่าจะภาคหนึ่งภาคสองก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะให้ลงไปดูนะครับว่าอยากจะขอความอนุเคราะห์สั่งการให้ทหารของเราเนี่ยให้เข้มแข็งนิดนึงอย่าปล่อยให้ประชาชนคนกัมพูชาลุกบุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยนะครับทั้งทางด้าน ตาพระยาอรัญประเทศหรือว่าคลองหาดหรือว่าบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเนี่ยนะครับวันนี้เขาขยับเข้ามาได้นิดนึงวันหน้าเดี๋ยวเขาก็ได้ใจนะเขาขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีกนะครับขยับเข้ามาเรื่อยๆประชาชนคนไทยเนี่ยมันจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ทหาร ทำอะไรที่มันเป็นการรุนแรงก็ไม่ได้ใช้กำลังเข้าไปปฏิบัติการก็ไม่ได้ใช้อาวุธเข้าไปห้ำหั่นก็ไม่ได้ตรงนี้นะครับท่านต้องยอมรับความจริงมันเกิดขึ้นกับแผ่นดินไทยนะครับส่วนข้อมูลข่าวสารการปฏิบัติงานในพื้นที่ผมก็ได้รับ โทรศัพท์จากน้องๆทหารพรานในพื้นที่นะครับด้านที่เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชา มีหลายคนเหมือนกันเขาก็โทรศัพท์เข้ามาน้อยเนื้อต่ำใจบอกว่า ทำได้ไม่มากกว่านี้ เพราะว่า เป็นอาสาสมัครทหารพรานเป็นผู้น้อยพูดไม่ได้ ไอไม่ดังมีปากมันเหมือนมีตูดเวลาพูดพูดไม่ได้ นะครับเรื่องนี้เขาก็โทรมาบอกผมซึ่งผมก็ไปค้นคว้าข้อมูลแล้วก็ไปพบกับ เรื่องราวไปพบกับภาพต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่แถวช่องอานม้านะครับไปดูเถอะครับนะครับเราตัดถนนหนทางตัดเข้าไป ทางฝากฝั่งของกัมพูชาคนกัมพูชานะครับดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาทำมาค้าขายนะครับวันดีคืนดีผมไปพบเห็นด้วยสองลูกตาของผมนะครับใช้จอบเนี่ยขุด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 พื้นดินที่มันสูงซึ่งพื้นที่ที่มันสูงเนี่ยมันเป็นฝั่งของประเทศไทยขุดให้มันต่ำลงจากนั้นพ่อค้าแม่ขายของกัมพูชาทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาขยับเข้ามาขยับเข้ามาขุดทุกคืนขุดทุกวันขยับเข้ามาขยับเข้ามา ผมก็ถามพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่ประจำการอยู่ข้างในเฮ้ยทำไมปล่อยให้เขามาขุดดินลุกล้ำเขตแดนประเทศไทยเข้ามาแบบนี้ ทางเพื่อนผมก็พูดเหมือนเดิมบอกว่ามีปากเหมือนมีตูดมันพูดไม่ได้พูดไม่ได้ไอไม่ดังเราเป็นชั้นผู้น้อย ผมก็ถามว่าอ้าวแล้วผู้ใหญ่ไปไหนหมดก็เขาก็รู้ปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้นะครับผมก็ขอฝากนะครับให้ทางหน่วยทหารของเราหน่วยความมั่นคงภายในเนี่ยช่วยลงไปดูนะครับไปสังเกตการว่ามันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรบางครั้งบางโอกาสผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนายทหารหลายท่านเหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานนะครับตั้งแต่ร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกพันตรีพันโทพันเอกเนี่ยผมมีโอกาสได้พบปะได้พูดคุยท่านก็บอกให้น้องเฮ้ย เองทำสื่อเล็กๆเองอย่าไปยุ่งมาก สื่อของเองนะมันพูดไม่ได้ไอไม่ดังหรอกว่าอย่างนั้นขนาดพี่พันเอกยังทำอะไรไม่ได้เลยยังถูกย้ายว่าอย่างนั้นเขาก็พูดมาอย่างนั้นนะครับเราก็ได้ครับครับแต่ครั้งนี้นะครับก็ทนไม่ได้นะครับเพราะว่าไปดูตามสื่อโซเชียลต่างๆในเรื่องของซีเกมนะครับทางกัมพูชามากระแนะกระแหนนะครับมาว่ากล่าวให้ร้ายโดยเฉพาะ เรื่องมวยไทยเนี่ยนะครับทางเขาเรียกว่า นักมวยของเรานะครับก็พยายามพูดพยายามชี้แจงเฮ้ยที่มาเนี่ยมันเป็นของมวยไทยที่สืบสานวัฒนธรรม มาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่โหรุ่นเขาเรียกเป็นพันๆปีมาแล้วว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ผมก็ได้เข้าไปดูในเพจของ บัวขาว นะครับบัวขาวบัญชาเมฆนะครับก็เข้าไปดูนะครับเขาก็มีข้อมูล เขาก็มีวาทกรรมต่างๆหลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับหากพี่น้องยังไม่เคยได้เข้าไปติดตามเป็น FC ของ บัวขาวบัญชาเมฆนะครับก็ไปดูนะครับเพราะว่าเขามีข้อมูลข่าวๆบางที เพราะว่าเขามีข้อมูลข่าวสารบางครั้งนะครับเขาก็รู้สึกฮึดฮัดฮึดฮัดเขาก็รู้สึกโมโหเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันมีกระแสบางคนก็ทำเป็นมาท้าต่อยมาท้าชกมาท้าตีกับบัวขาวนะครับมันก็มีเยอะมีอยู่ครั้งหนึ่งเท่าที่ติดตามบัวขาวบอกว่าเฮ้ยข้าไปชกมวยในประเทศของเองเนี่ยพวกเองเนี่ยค้างค่าชกมวยของข้าเนี่ยอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าบาทจ่ายมาเร็วๆบอกว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็โมโหเหมือนกันนะครับก็มีหลากหลายวลีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เข้าไปชมไปติดตามนะครับเพจของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับก็ไปดูแล้วก็จะมีภาพนะครับการลำมวยมีคลิปนะครับมีภาพคือน่าดูมากน่าชมพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต บัวขาวก็แล้วกันนะครับร้อยโทบัวขาวบัญชาเมฆเนี่ย นำภาพในเพจของท่านมาประชาสัมพันธ์มาให้พี่น้อง FC ได้ดูได้ชมกันนะครับก็เข้าไปดูเข้าไปชมกันนะครับก็ขอให้กำลังใจนะครับปัญหาต่างๆในเรื่องของหมัดมวยมวยนะครับผมก็ ติดตามชมท่านมาตลอดนั่นแหละนะครับถามว่าบ้านอยู่ใกล้กันไหมบ้านอยู่ใกล้กันถามว่าเคยเจอกันไหมนะครับก็เคยเจอกันครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสัก 6-7 ปีมาแล้วที่ค่ายปักธงชัยวันนั้นจำได้นะครับบัวขาวนักมวยคนดังของเราเนี่ยเขาไปรับเข็มเกียรติคุณฐานพรานจู่โจมกิตติมศักดิ์และความสามารถฐานพรานจู่โจมพิเศษที่ค่ายปักธงชัยช่วงนั้นผมก็ไปรับใบประกาศเกียรติคุณ ทหารพราน ดีเด่นนะครับช่วงนั้นก็ไปรับแล้วก็ไปเจอกันก็เคย ถ่ายภาพไว้นะครับแต่ว่ามันหลายปีมาแล้วก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับมันก็คงอยู่ใน เรียก Facebook คงจะอยู่ลึกค้นไม่เจอนะครับก็ได้เจอก็ได้พบปะได้ทักทายนะครับก็รู้ว่าบัวขาวเนี่ยเขาเป็นคนมีจิตใจดีเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องหมัดมวยมวยในเรื่องของความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับช่วงนั้นอายุเขาก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทีนี้บัวขาวเนี่ยเขาเป็นคน เขาเรียกพูดเขมรเนาะนะครับแต่เชื้อสายที่มาของเขาเขาก็จะบอกไว้ว่าเป็นชาวกุยนะครับอยู่ในเพจของเขาไปดูได้พี่น้องก็ รู้สึกผ่อนคลายลงมาบ้างนะครับหลังจากที่ได้พูดคุยในเรื่องของบัวขาว นะครับนัก ชกคนดังของประเทศไทยนะครับก็วันก่อนเขาก็จัดลำมวยนะครับทำเขาเรียกว่าบันทึก สถิติโลกใช่ไหมพี่น้องนะครับที่หัวหินนะครับเป็นภาพที่สวยงามน่าชมก็เข้าไปชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมนั้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายที่ผมได้พูดได้เล่าในคลิปนี้ไม่ได้อยากให้มันเกิดความแตกแยกระหว่างพี่น้องประชาชนคนสองประเทศแต่ก็ต้องบอกต้องเล่าตามสถานภาพตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่อยๆมานะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ